Atomic.
สวัสดีครับ พบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครกำลังมองหารถกระบะปิกอัพที่มีทั้งสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมช่วงล่างแน่นบรรทุกหนักได้ดี แล้วก็อยากได้ราคาเบาๆ วันนี้มีเจ้าตัวนี้มาแนะนำเลยนะครับ กับ 2017 Ford Ranger 2.2 XL Open Cab High Rider เกียร์ธรรมดาไม่ 70,000 Ford Ranger ครับ อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่อยากได้กระบะปิกอัพไว้ใช้งานนะฮะ ไว้ทำงานรถของคนทำมาหากิน วันนี้ต้องบอกเลยว่าแบรนด์นี้ราคาย่อมเยาแต่สมรรถนะไม่แพ้ค่ายอื่นเลยนะ ตัวนี้เลยฮะ 2017 Ford Ranger 2.2 XL Open Cab High Rider เกียร์ธรรมดาไม่ 70,000 ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวอีกเช่นเคยนะฮะ ตัวนี้โมเดลผลิตปี 2016 ออกรถเนี่ยปลายปี 2016 นะครับ มาจดทะเบียนที่ต้นปี 2017 เลย รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 70,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา แต่ก็ตามสไตล์รถกระบะรถปิกอัพ เรื่องของการเก็บสีนะฮะมีแน่นอนจากเจ้าของเดิม ตอนที่เข้ามาเรามาเก็บเพิ่มก็ไม่เกิน 3 ชิ้นนะฮะบางชิ้นรอยไม่เยอะขออนุญาตขัดให้อย่างเดียว บางชิ้นเยอะก็ทำให้นะครับ วันนี้มาด้วยสีดำเท่ๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะตัวนี้ เป็นตัวยกสูงนะฮะ High Rider แต่เป็นตัวเริ่มต้นนะฮะตัวเริ่มต้นของ High Rider เพราะฉะนั้นมันเป็นรุ่น XL นะฮะมันก็จะไม่ท็อปนะแต่ว่าเป็นตัวยกสูง เพราะฉะนั้นกระจังหน้าก็จะมาแบบเรียบๆนะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะถ้าเป็นตัว XLT มันจะเป็นโครเมียมใช่ไหมแต่ตัวนี้มันเป็นสีดำด้านมันก็สวยไปอีกแบบนะฮะโลโก้ใหญ่เต็มฝ่ามือเหมือนเดิม ไฟหน้าเป็น multi นะฮะ multi reflector โคมไฟสวยใสใช้ได้ไมล์70,000ไฟตัดหมอกไม่มีนะครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นเริ่มต้นก็จะเป็นฝาพลาสติกเรียบๆไป นะครับ ไฟหน้าสองฝั่งสวยใสใช้ได้มาด้านล่างฝาพลาสติกปิดไปเรียบๆสีสันนะฮะ ฝากระโปรงรู้สึกจะขัดอย่างเดียวนะเพราะว่าสีสันเจ้าของเดิมตอนเข้ามาเขาก็เก็บสีมาให้เราแล้วล่ะนะสีดำมุกออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกาย ขนแมวมีนิดหน่อยบางๆเบาๆ และดูแล้วไม่เด่นไม่น่าเกลียด สามารถไปตามนี้ได้เลยนะครับขอไปยังบางใช้ได้ กันชนรู้สึกว่าเก็บหรือเปล่าไม่แน่ใจ กันชนน่าจะเก็บให้นะฮะ กันชนนี่ผมน่าจะเก็บเองนะสีสันโอเค วันนี้เรียบร้อยเลยอ่ะช่วงล่างมุดกันหน่อย ช่วงล่างด้านหน้านะสวยเดิมใช้ได้ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ ภาพรวมแถบขวานะฮะแถบขวาแถบนี้เท่าที่เราจำได้เนี่ยเราเก็บประตูให้ ชิ้นเดียวนะเพราะว่ามีถลอกนิดหน่อยบริเวณนี้เท่าที่จำได้นะมือจับรุ่นนี้เป็นพลาสติกดำนะฮะเพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้น ส่วนเจ้าของเดิมให้ฟิล์มให้กันสาดมาก็เรียบร้อยขอบคุณมากเจ้าของเดิมแถมคิ้วยางกันกระแทกมาให้ขอบคุณมากบันไดของเดิมโรงงานสีดำด้านยังสวยดูดีกระจกข้างรุ่นนี้เป็นพลาสติกเรียบๆสีดำนะครับไฟเลี้ยวมาอยู่ตรงนี้นะฮะสีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้เรามาเก็บเพิ่มเติมคือประตูชิ้นเดียวที่เหลือเราขัดนะฮะขนแมวที่เหลือบางๆเบาๆไม่น่าเกลียดก็เลยขัดให้อย่างเดียวนะครับกระบะขนแมวมีนิดเดียวขอไปยังบาง ใช้ได้อ่ะปีนหลังคากันหลังคาไม่ได้ยุ่งอะไรล้างน้ำอย่างเดียวสีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้เรามาสวยเรียบร้อยดีใช้ได้นะขอไปก็ยังบางใช้ได้อ่ะเป็นรุ่น XL ก็ยังได้ล้อแม็กนะครับแม็กลายนี้เลยก็เท่เหมือนกันเป็นแม็กอลลอยสีเทาเงินสว่างๆดูเรียบร้อยสวยไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางเจ้าของเดิมให้มาเป็น Goodyear เบอร์ 265 70 R16 เหรอR16 นะฮะปีก็ใช้ได้นะฮะไม่เก่าปี 2021 ดอกเหลือเยอะครับ ดอกใช้ได้เลยดอกยังลึกยังสวยยังคมยังนิ่มได้อีก2ปีสบายๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ล้อหลังฮะดัมเบรกแน่นอนตามสไตล์กระบะแม็กหลังก็ใช้ได้นะไม่มีถลอกอะไรรุนแรงนะค่อนข้างสวยยางกู๊ดเยียร์ปี 2021 ดอกเหลือเยอะมากนี่ดอกยังเต็มอยู่เลยอีก2ปีได้แน่นอนสวยๆเลยแชสซีซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมกระบะแคปเปิดปิดง่ายขึ้นลงสะดวกสบายภาษีก็ถูกโครงสร้างหลักเดิมๆน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดนะครับแผ่นเบรกรุ่นนี้อยู่ขวานี่เลยผลิตและประกอบประเทศไทยเลขตัวถัง MNBLM ลงท้าย 653748 สติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดนะครับ เม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบเสาหน้าขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวนี่สวยเลยซอกในเดิมหมดครับแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับเลยนะครับมาด้านหลังกันต่อนะฮะมีพื้นปูกระบะแถมมาให้จากเจ้าของเดิมตั้งแต่สมัยออกโชว์รูมซึ่งสวยมากดูแล้วไม่ได้บรรทุกหนักแน่นอนนะครับใช้เบาๆด้านหลังจะเรียบๆนะฮะไม่มีไล่ฝ้าอะไรให้สำหรับตัว XL ตัวเริ่มต้นไฟท้ายขวาใช้ได้นะฮะก็ยังดูดีนะสวยฝาท้ายเก็บให้หรือเปล่าวะจำไม่ได้ฝาท้ายน่าจะมีเก็บให้นะฮะเท่าที่ดูสีวันนี้เรียบร้อยฝาท้ายมีเก็บสีให้นะครับ ส่วนไฟท้ายก็สวยใช้ได้นะครับ อ่ะมุดกันหน่อย ล้ออะไหล่ยังอยู่ดีนะฮะแหนบแชสซีช่วงล่างสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ ฝาท้ายเปิดมาแล้วด้านหลังอึ๊บอ่ะตะเข็บด้านหลังเดิมๆแห้งๆเม็ดอาร์คสวยงามแต้มสีหัวน็อตจากโรงงานยังอยู่ซ้ายขวาเม็ดอาร์คสวยๆแต้มสีจุดต่างๆยังอยู่ครบซ้ายขวาเหมือนกันเป๊ะ นะครับภาพรวมแถบซ้ายกันต่อนะแถบนี้ จำได้ว่าขัดเป็นส่วนใหญ่ขัดอย่างเดียวแถบนี้ขัดอย่างเดียวสีสันใช้ได้ขนแมวมีนิดๆบางๆ ไม่เด่นไม่ชัด ไม่น่าเกลียดไม่เป็นสาระสำคัญ ไปตามนี้ได้เลยนะฮะขอไปยังบางยังใสใช้ได้บันไดของเดิมโรงงานยังอยู่ดีนะฮะมีคิ้วกันกระแทกแถมมาให้มีฟิล์มมีกันสาดแถมมาให้ขอบคุณมากกระจกข้างซ้ายก็พลาสติกเรียบๆไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ล้อแม็กหน้าซ้ายก็สวยนะครับไม่มีถลอกอะไรรุนแรงเลยสมบูรณ์มากๆยางกู๊ดเยียร์ปี 2021 ดอกลึกดอกเต็มได้อีก2ปีแน่นอนซุ้มล้อสวยงามไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักล้อสุดท้ายหลังซ้ายเรียกว่าสวยหมดทั้ง4วงเลยนะครับแทบไม่มีรอยอะไรรุนแรงนะครับยางปี 2021 กู๊ดเยียร์ทั้ง4เส้นดอกสวยมากดอกเต็มๆใช้ได้อีก2ปีแน่นอนซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม รถที่เป็นแคปขึ้นลงง่ายสะดวกสบายดูโครงสร้างก็ง่ายเปิดปุ๊บเห็นปั๊บครับน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่เคยถอดเลย นะฮะเสาด้านหลังเม็ดอาร์คสวยงาม หลังคาเม็ดอาร์คอยู่ครบเสาด้านหน้าซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามซอกในแห้งสนิทน็อตแก้มเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับเลยนะฮะภาษีต่อแล้วขอบคุณเจ้าของเดิมมากหมดปีหน้ามีนา68นู่นเลยนะกระจกแท้ฟอร์ดมอเตอร์คอมพานีนะรุ่นนี้มองเห็นเลขตัวถังจากด้านหน้าได้ด้วยนะครับ MNBL ลงท้าย 653748 นะครับ ดูห้องเครื่องกันไปคันนี้มีโช้คฝาหน้ามาให้ด้วยสะดวกสบายมากๆมาดูเครื่องยนต์กันเลยครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะ 2,200 ซีซี 125 แรงม้าเกียร์ธรรมดา 6 สปีดครับ ก็ประหยัดด้วยนะฮะ 15 โลลิตรได้สบายๆครับไมล์แท้ 70,000 โล โครงสร้างเดิมๆครับซอกในน็อตเดิมเม็ดอาร์คสวยงามแก้มขวาน็อตเดิมนะฮะนี่ไม่มีขยับไม่มีถอดนะฮะซุ้มล้อซับในลายแห้งสนิทสวยงามนะด้านล่างสวยแห้งเดิมหมดนะไฟหน้าเดิมของฟอร์ดคานรูกลมแต่ตรงด้านหน้าจะมีพลาสติกบังคานอยู่ทำให้เราอาจจะดูไม่ถนัดเราดูสติกเกอร์เอาละกันนะว่าสวยงามเรียบเนียนทั้งซ้ายทั้งขวาไม่มีงัดแงะแกะเก่าคานเดิมหมดนะฮะ ผิวแห้งๆรูกลมๆไฟหน้าเดิมของ ฟอร์ด แบตเตอรี่ปีอะไรโอ้โหเก่ามากเดี๋ยวก่อนออกรถเปลี่ยนให้นะเกินอายุเกิน6เดือนละนะครับปีตั้งแต่ปี63 <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่แก้มซ้ายน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะ ซุ้มล้อสวยงามนะฮะด้านในแห้งๆนะครับซอกในเดิมๆนะครับ ฝาโปร่งมีถอดนะฮะน็อตมีรอยถอดมาเก็บสีด้านนอกนะครับจากเจ้าของเดิมเคยเก็บสีมาส่วนด้านใต้แห้งนะไม่ได้ยุ่งอะไรด้านใต้เดิมหมดสติกเกอร์สวยงามเดิมๆรูกลมๆคมๆกันร้อนยังดูดีฝาแท้สลักโลโก้ฟอร์ดพร้อมตัวเลขคมๆแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะรูกลมคมกริบสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ ฝาโปร่งน็อตมีถอดมาเก็บสีนิดหน่อยนะครับโดยรวมก็ถือว่ายังค่อนข้างเดิมนะฮะได้ไมล์ 70,000 โลฟังเสียงเครื่องกัน ไมล์ 70,000 โลนะเครื่องยังแน่นยังฟิตใช้ได้อีกยาวเดี๋ยวไปดูด้านในกันสเปคเดิมโรงงานจริงๆรุ่นนี้เป็นเบาะผ้านะครับผมจับหุ้มใหม่เลยนะเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นหนังเทียมสีดำได้สีเทาให้นี่มันจะได้เข้ากับคอนโซลด้านในเข้ากับตัวรถนะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้ใหม่สดสวยสะอาดแน่นอนนะครับ แผงประตูไม่ได้ยุ่งอ๋อมีเปลี่ยนนะแผงประตูมีเปลี่ยนแค่ตรงไอเนี้ยแผงข้างของเดิมมันจะเป็นผ้าฮะผมเปลี่ยนหนังเทียมมาให้สีดำได้สีเทานะครับแผงประตูที่เหลืองานพลาสติกอะไรใช้ได้ อาจจะมีถลอกบ้างเบาๆก็ตามสไตล์รถกระบะนะรถทำงานฟิล์มยังสวยใช้ได้ยี่ห้ออะไรไม่รู้ ส่วนเบาะด้านหลังตอนเข้ามาต้องบอกว่าฟองน้ำยุบนิดหน่อยนะฮะอันนี้เราเสริมฟองน้ำให้ใหม่แล้วก็หุ้มหนังให้ใหม่สวยๆเลยแผงประตู เฮ้ยไม่ใช่แผงแคปนะฮะเป็นงานพลาสติกอันนี้ของเดิมโรงงานหมดนะฮะยังสวยมากนะเรียบร้อยเลยอ่ะเบาะเดิมเป็นเบาะผ้าเราจับหุ้มใหม่เลยเป็นหนังเทียมสีดำได้สีเทาสวยๆแบบนี้นะเบาะแคปหุ้มให้ใหม่เสริมฟองน้ำให้ใหม่สวยๆแผงแคปสวยนะฮะเรียบร้อยแผงประตูซ้ายก็สวยเนียนกริบฟิล์มก็สวยอ่ะเดี๋ยวลองขับกันไปตัวนี้มันเป็นตัว XL หรือตัวเริ่มต้นเพราะฉะนั้นกุญแจก็มาแบบโล่งๆไม่มีรีโมทอะไรให้ทั้งนั้นนะกุญแจสำรองมีให้อีกดอกหนึ่งเป็นรุ่นแบบเสียบทั่วไปนะครับ สตาร์ทขึ้นมาแล้ว ไมล์ปัจจุบัน 70,000 โลนะฮะก็ถือว่าไมล์ค่อนข้างน้อยนะครับกับความเป็นรถกระบะถือว่าไมล์น้อยมากนะฮะมีมือจับช่วยมีบันไดช่วยขึ้นลงก็สะดวกสบาย แอร์เป็นแอร์ธรรมดาปรับความแรงได้4ระดับ แอร์ออโต้ไม่มีนะแต่เย็นเหมือนกันปรับอุณหภูมิแบบ manual ทิศทางแบบ manual นะครับ คอนโซลหน้าเป็นงานพลาสติกแข็งๆสีเทาๆเข้มๆโดยรวมสวยมากอย่างเรียบร้อยเนียนเลยถุงลมแอร์แบ็กคู่พร้อมเบรก ABS ด้านบนก็เป็นงานพลาสติกนะฮะด้านล่างก็เป็นจอเดิมโรงงานนะฮะตามสเปคโรงงานรุ่นนี้ถ้าตัวเริ่มต้นให้มาเป็นแบบนี้ นะไม่ใช่ระบบสัมผัส แต่ดูแล้วก็เล่นได้หลายอย่างนะครับดูแล้วน่าจะต่อมือถือเล่นบลูทูธได้นะครับนี่นะฮะเครื่องเสียงเดิมติดรถมายังใช้ได้
มีการวางกำลังดูแลความปลอดภัยแก่ราษฎร
โอเคยังใช้ได้นะครับด้านล่างมี power outlet มาให้ซ้ายขวา นะครับทั่วถึงแล้วก็ด้านล่างช่องวางของเล็กๆน้อยๆนะครับมาถึงเกียร์กันบ้างนะฮะแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นแต่ยังได้6เกียร์เช่นกันนะครับ1 2 3 4 5 6นะ1 2 3 4 5 6ถ้าถอยต้องดึงแหวนนี้ขึ้นมาแล้วก็ดันไปซะอันนี้ถอยนะครับ เบรกมือก็แบบ ทั่วไปฮะตามสไตล์ปิกอัพตรงกลางมีร่องวางแก้วน้ำ2นะฮะคอนโซลค่อนข้างสวยนะ กับไมล์ 70,000 โลถือว่าสภาพค่อนข้างดีเลยแหละนะปกติรถกระบะนี่สภาพภายในนี่อาจจะแบบสมบุกสมบันนิดนึงแต่คันนี้ถือว่าสภาพค่อนข้างดีเลยนะครับที่เท้าแขนเป็นพลาสติกสีเทาๆแข็งๆ เลื่อนไม่ได้นะ ด้านในก็โล่งๆไม่มีอะไรให้แล้วนะไว้เก็บของอย่างเดียวพวงมาลัยมาแบบ minimalist ไม่มีปุ่มอะไรเลย มีแอร์แบ็กหนึ่งลูกจบที่เหลือเรียบๆโล่งๆนะฮะ ส่วนพวงมาลัยก็ยังสวยใช้ได้นะครับยังเนียนยังดูดีแต่รุ่นนี้ปรับได้แค่2ทิศทางฮะ ลงขึ้นแค่นั้นจบนะแม้กระทั่งตัวเอเวอเรสต์เองก็ปรับได้แค่2ทิศทางนะของฟอร์ดนี่พวงมาลัยได้แค่ขึ้นกับลง กระจกไฟฟ้า คู่หน้านี่ออโต้คนขับ1บานนะฮะ ส่วน central lock รู้สึกรุ่นนี้มันจะมาไว้ตรงนี้แปลกดีนะฮะตลกดี ที่เหลือก็ไม่มีอะไรอ๋อมีกระจกข้างปรับไฟฟ้านะฮะ รุ่นนี้กระจกข้างปรับไฟฟ้าได้แต่ว่าพับนี่ต้องพับด้วยมือนะฮะถ้าตัว XL ตัวประหยัดต้องพับด้วยมือ นะครับกระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยก้านโยกนะฮะ แล้วก็ด้านบนมีช่องเก็บแว่นให้อันนี้เหมือนเดิมแล้วก็ไฟส่องสว่างด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่งที่บังแดดสีเทาเรียบๆโล่งๆทั้งซ้ายทั้งขวาไม่มีกระจกแต่งหน้าอะไรเพดานสวยครับสักหลาดสีเทายังดูดี นะฟอกขึ้นมาก็ยังดูดี เจ้าของเดิมทำอะไรไปนี้ ตอนนั้นเข้าปี 66 สิงหาตอนนั้น 65,000 นะฮะ 65,900 ขยับไปประมาณ 4,000 กว่าโล เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองและทำที่ B Quick เกะซ้ายมีอะไรเปิดมา แฟ้มยังมีให้นะโอ้ขอบคุณมากนะฮะเพราะฉะนั้นยังมีคู่มือมาให้เรานะ รถกระบะคันนิดเดียวทำไมคู่มือมันหนาอย่างนี้วะเนี่ยนะ ขอบคุณมากนะฮะเพราะว่า ฟอร์ดนี่เวลาทำคู่มือเขาจะไม่ทำแยกนะฮะท็อปใหม่ท็อปอะไรคือปนมาหมดนะเพราะฉะนั้นบางทีตัวล่างๆก็อ่านคู่มือเดียวพวกตัวท็อปมันก็จะหนานิดนึงนะฮะ อันนี้คู่มือ หน้าจอนะครับ มาแล้วก็สมุดเข้าศูนย์ก็ยังมีด้วยนะนี่ครบเลยรถบ้านมือเดียวนะฮะ คันนี้ออกรถปลายปี 2016 นะครับ มาจดทะเบียนต้นปี 2017 นะฮะ ปั๊บ ออกรถพฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวสงวนนามเขาก่อนออกรถนะฮะ14 พฤศจิกายนปี 16 นะครับ ที่ ไหนพระราม 4 ฟอร์ดพระราม 4 ผู้ชายขับฮะมือแรกมือเดียว นะฮะ เครื่องยนต์นะ P4AT 2336202 แล้วก็เลขตัวถัง MNBL ลงท้าย W653748 นะครับไม่ปัจจุบัน 70,000 โล นะเดี๋ยวนี้ออนไลน์เข้าคอมหมดแล้ว ในนี้เขาก็อาจจะไม่ได้ลง book อะไรนะฮะก็ไม่ต้องไปสนใจเดี๋ยวนี้ออนไลน์เข้าคอมสำเนารถฮะมา ผ่อนกับไฟแนนซ์เสร็จก็ชื่อเขาคนเดียวผู้ชายครับโมเดลผลิตเอาตรงนี้ละปีผลิตนะ 2016 นะฮะป้ายกรุงเทพได้เลขสวยด้วย 29 สีดำ นะดีเซลเลขตัวถัง MNBL M ลงท้าย W653748 เครื่องยนต์ P4AT 2336202 4 สูบ 2,200 ซีซี 125 แรงม้า ลองขับกันฮะไปตัวนี้เครื่อง 2.2 125 แรงม้านะฮะ ก็ใช้ได้นะก็ออกตัวไปยังพุ่งอยู่ตามสไตล์รถกระบะอเมริกันพุ่งใช้ได้เลย เบรกจึ๊กช่วงล่างยังแน่นนะฮะเรื่องช่วงล่างนี่บอกเลยค่ายนี้ท่านไม่ต้องห่วงเขาเน้นอยู่แล้วช่วงล่างนี่เกาะถนนแน่นอนงานบรรทุกอะไรนี่เหลือเฟือนะครับพวงมาลัยก็โอเคฮะไม่หนักนะครับแต่แล้วก็ไม่ได้เบามากคือรถสไตล์พิกอัพพวงมาลัยมันจะแน่นๆหน่อยนะมันจะ firm กระชับเพราะว่างานบรรทุกวิ่งทางไกลรับน้ำหนักเยอะเขาจะไม่ได้ทำพวงมาลัยเบามากนะฮะมันก็ ไว้เหมาะสำหรับวิ่งทางไกลนะครับวงเลี้ยวกันหน่อยซิเราดูซิรถกระบะยาวๆแบบนี้ถ้ากลับรถในพื้นที่แคบๆจะต้องโยกหรือเปล่านะฮะไปแล้ว ปั๊บ นะฮะ บานเล็กน้อย แต่ยังได้ลุ้นว่าน่าจะพ้นในทีเดียวนะครับปั๊บ บานๆหน่อยนะฮะ เราคงค่อยๆกระดึบไปบานๆนิดหนึ่งบานๆบานๆพอพ้นอยู่ พ้นแบบเสียวๆพ้นได้ฮะได้อ๋อผ่านนะผ่านแบบลุ้นเล็กน้อยนะฮะ ก็รถเขาเป็นรถยาวนะฮะคงจะเหวี่ยงไม่ได้นะวงเลี้ยวก็ถือว่าใช้ได้ ไม่ถึงกับแคบมากแต่ยังพอพ้นอยู่ทีเดียวไม่ต้องโยกนะฮะโอเค พอดีพอดีนะฮะ เดี๋ยวไปดูราคากับยอดผ่อนกันอีกสักทีแล้วกันไปใครชื่นชอบกระบะปิกอัพที่มีความแข็งแรงดุดันพละกำลังเครื่องยนต์เหลือๆนะแล้วก็ช่วงล่างแน่นยึดเกาะถนนบอกเลยตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะกับ 2017 Ford Ranger 2.2 XL Open Cab High Rider เกียร์ธรรมดาไม่ 70,000 ในท้องตลาดต้องบอกว่าแบรนด์นี้ราคาน่ารักมากนะครับค่อนข้างถูกค่อนข้างย่อมเยาเมื่อเทียบกับคู่แข่งเพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับใครที่งบน้อยอยากได้กระบะที่ราคาไม่สูงมากแต่สมรรถนะยังยอดเยี่ยมนะฮะวันนี้ครับราคาหน้าร้านนะฮะเราตั้งขาย 299,000 บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะฮะซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดี เราลดเลยครับเหลือเพียง 279,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมนะฮะผ่อนเบาๆสบายๆ72งวดตก 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองถือว่าคุ้มมากๆสำหรับคนงบน้อยนะครับเรามี warranty ให้อีกด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลยและก่อนออกรถครับเราจะเอารถเข้าศูนย์ฟอร์ดเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยใครอยากได้กระบะปิกอัพไว้ทำงานนะฮะบอกเลยตัวนี้ราคาย่อมเยาแต่สมรรถนะนี่ยังสุดยอดไม่แพ้ค่ายอื่นแน่นอนนะอย่าช้า add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆก็ไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกาลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com